พร้อมแล้วบ่
เก็บใส่เนื้อเก็บใส่
น้องเนยห้องกกวกอยู่ปะลุงเอ้ยสบายดีเด้อสบายดียามแลง พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม เมื่อคืนในฝนตกปะลุงเอ้ยไข่ไก่ผันตากน้ำฝน เดี๋ยวจักหน่วยน้องเนย
หนึ่งสองสาม หก
อุ้ยแตกแล้วเนาะ
หกเนาะหกแล้วใส่เบิ่งดูเจ็ด
ป้าโถ
เอาเนี่ยเจ็ด ค่อยๆวาง แปดเก้า สิบ สิบอุ้ย
อืม
สิบเอ็ด
อุ้ยยังไข่ใหม่ๆอยู่ก็มีเลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มันหนักถึงน้ำฝนแล้วปะลุงเอ้ย
สิบสี่
ไข่ไก่บ้าน
นี่ยังไข่ใหม่ๆเห็นป่ะนี่
อืม ไปเดี๋ยวเอาไปไปต้มไปทอดกิน
ไข่ใหม่ๆขาวๆก็มีนะคะเนี่ย
สร้างกับกลับเบิดแล้วสร้างกับมืออื่นจะมาต่องาน งานมุงหลังคาบัดนี้ มันก็สิได้ไปสั่งหลังคา ใส่อะไรไปทางใดเลย เบรกหน่อยก็พอนะ แน่ได้อยู่มาแล้วบาทนี่เป็นอะไร
มันเบิด
น่า
เยี่ยมดาว
มันเบิดละ
น้ำมันเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปหาน้ำมันมาใส่ก่อนหาตัวหนึ่ง
ฮะ ถ้าจิครับเด้อ
บอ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  ปะลุงไว้เถื่อรถเป็นนั่นเป็นนี่มาเถื่อพาน้องล่ม อันตราย ต้องอันปลอดภัยไว้ก่อน ขี่แต่น้องเนยนะขี่ได้อยู่
หลุดหลุดหลุด
น้องยังน้อยเนี่ย
หนังไม่เนื้อยังได้
อืม
น้ำมัน
นอกจากพ่อดาวจะเป็นคนขับ
น้ำมันเบิด
เออเพราะว่าตะกี้ได้มึงว่านนี่
โผบิดโผ
แม่แม่ถ่ายคลิปแม่ถ่ายกระเป๋าแม่ก็รู้สึกขึ้นอืมอืมอืมสีพอครับ น่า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 เห็ดน่ะ ไม่มาหน่อย เห็ดใหม่ดู
เออแม่สิครับให้แม่ครับอยู่บ่
เห็นไหมครับเยอะ
ฮะให้แม่ครับอยู่บ่แน่เด้อสอนเหตุนะ
น่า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 
โหแม่รู้จัก ให้แม่หรือให้พ่อครับ
สิให้แม่หรือให้พ่อครับ ให้ไปครับเออเอ๋ครับ
เออสี่เบิดแล้วบัดนี้
ให้ไพ่ครับสองคนนี้ให้ไพ่ครับ แม่ก็พอไพ่
ให้แม่
ให้ไพ่ครับแม่ก็พอ
ให้แม่หรือพ่อครับ
ให้พ่อผู้สี่พ่อ
ให้พ่อครับบ่จังม่วนบ่
เออ
เฮ้ย ช่างเด้เด้ ดัดผมมึงดูทางหลังทางงอนพลุงเอ้ยชงจิกโกจิกโก
โก
หัวหน้าเด็กแนว โอ้
มันเบี้ย
นะ
มันก็บ่มันของสีลืมไม่ไม่ มันก็บ่มันของสีลืมไม่ไม่ ทำกันว่าเสื้อไม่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  ตา
โอ้คิวคิวเพิ่นเฮ็ดอีกเลยฮะเฮ็ดคิวหนายุงได้เฮ็ดหนายุง
นายุง ฮันว่าของฮันว่าของดู
อืม
เลยเลยว่า
มันข้าวห้าวอีกแล้ว
น้องคอง
เบิ่ไล่เติบบ่
ค่ะประมาณร้อย ประมาณติดเนยน้อยหนึ่ง ข้าวผัดหัวเชยไปไหลงัวผัดเนยเฮ้ยเฮ้ยข้าวผัดหัวเชย
หัวบ้า หัวกี่เข่าสิมาหัว
มันกินห้ากับกิน มันห้ากับกินว่ะนะ
หาก็กินเห็ดให้มันได้คือเก่าอยู่บ่
บรรยากาศยามแลงล่าสุดภาคห้องหึมๆมาอีกแล้วผู้เด้เหลื่อมแล้วเมื่อกี้นี่ เอา ตกอีกกระบ่ ห้องหึมๆอยู่ เด้แต่ว่าห้องไกลๆเด้อจ้าพี่น้อง อืมน้องเนยน้องอาชามาเอาห้ามมาเกลือปลา ปลาเป็นแผ่นอยู่ เกียกจุกเกียก ดูให้ตาบดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ แต่ว่ามันอยู่นะโพดเมาดอก โอ้ยเขียดจะหน้ามันห้องถาพ้นเลย พ้นกับงนนี่แหละคันสิตกกันเนาะ อืม พึ่มพึ่มอยู่ได้
ไปมันคันค่าย ยืนนี่แหละยืนนี่แหละ
เนี่ยก็ น้องว่าก็ขอกับน้องจ้า
มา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 ย่านย่านย่าน ย่านไปไป มาพี่มาพี่มันคันค่ายโอ้ยบุโลกเนาะ ไปไป
เนี่ยพ้นที่ตกอีกแล้วนั่นน่ะหึมๆอยู่นะ ย่านบ่นะ เขาออกเลยเลย ไก่กินบ่เลย อ่าแล้วพอดาวไปลองขุดเบิ่ง
ไม่ได้ปลูกแล้วพอนี่นะ
กูระบบออก
ปลูกแล้วบ่เห็นออกเนาะ
ตัวก็พอปานนั้น เอา
ตอนนี้ก็ยาก
อายุนี่ลูกเบิ่งก่อน
อืมอันนั้นทุ่งนี่
ไม่ใช่กับเพื่อนนะ
ถือว่า
ดีป่าลุงเห็นแล้วจ้ะป่าลุง ใส่ใส่ใส่
นี่
ไงอะไรนี่แหละ อันนั้นนะ
บ่ใหญ่ปานใดดอกปลาลุง
ยิ้ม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 
อย่าลงมันคันคายนะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือ ถือไว้ก่อน ให้ก่อนนี่
ได้นะพ่อดาว อืมมันนั่ง
แต่คือบ่
ไอ้อะไรเด้
บ่แตก
ได้ไหมครับนี่ น้อยอันนี้ใส่ถุงยางมาปลูกก้อนนั่นนี่นะฮะวะ
ทุ่งยางที่น้องๆให้เนยใส่ โอ้ยกระปุกอีกแล้วครอบเดียวกันนั่นแหละ
ดูให้เบิ่งให้เห็นแน่เลยเนี่ย
ยกหายังบ่นี่ มันสิแตกคือนะช้าเขียนสิถือเด้อ อ่ะชวนเฮาได้แต่คือบ่เห็น หึ
จากได้เข้ามาสวนมันทิ้งว่าได้เมื่อวานซืน
ชวนเขาบ่ด้านน้อยๆนะ
อืม
อ้าวของเฮาได้ค่ะ
โอ้ย
ด้านไม้ไผ่ของเฮาใหญ่ๆเด้
ว้าว ว้าวว้าว
เห็นเห็นเห็นได้ไหม
เฮ้ยสองหัว หู
เห็นแล้ว
หูหูหู โอ้พี่น้อง
ตกอีแหละ
อ้าตัว มันมัน
ได้ไหมได้ไหมดูชื่อได้ไหม
มัน
ยังชู
อู้
ไงอะไร
มันคู่มันคู่พี่น้อง มันคู่กัน
เบิ่งน้ำ
เอาทุกอย่างให้เขาใส่พี่
มันคู่กันพี่น้อง
ครับหรือบ่ฮะ
อ้าวสับแล้ว
อ่ะใส่ถุงยางไว้
มันคู่กันนะน้อย
นะฮะกันบ่น่ะ
อ่าคือมันมาทำได้เลย
นะสาธุ
ฮึมันบุคู่ มันขี้พี่น้อง มันอยู่สาม
อ่า
สามมันพี่น้อง
อืม
เหงาเดียวเนาะ
ลงไว้
เบิ่งก่อน
ข้างพี่เด้
เบิ่งก่อนเถอะ
พอพอเดินเห็นเลย อืมเสียดายเลยโทรศัพท์มันเนาะ ว่าแรมมันน่ะ
ผมจะมาอีกละไหม
ทมไปอีกพอ มันเป็นอีก
ว่ามันบ่ได้ดอกคือลกคือดินเอาคือดินเป็น ว่าเรื่องคือดินได้ได้ด้วยเนาะ
สามสี่หัวเลยดิ
อืม กลุ่มเดียวอะไร
ไปคุดคุดคลองน้ำบ่มือมือก่อน
อันนี้บ่มีบ่ก็ไปถึงพวกม่วง
จ้ะ ใช่ปะ
อืมแตกเหิบมันนี่มันต้องมีแน่นอน
อืม เดี๋ยวดุนไปนำกัน
มันยุ่งเอามัน
เออเหงามันนั่นแหล้ว
หมดแดงสีโคมมาหน่อยนะ แดงด้วย แดงนะ
นี่บ่ อืมมาอีกแล้วปะลุง
โอ
อื้ ม
ตัวนี้พอดีกินพอดีกิน ฮะ
อ้าวบ่เบิดบ่ ได้อีกแล้วฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
มันแก้วแล้ว ไป
ปลูกไว้ก็ได้กินเฉยบาด
เนี่ยเอาปลูกทำไม
อู้ นี่ปลาลุง
พี่กล้องอยู่ทางพี่เด้อพ่อเอ้ย
นี่เอาทำหน่อย
พ่อได้ว่าสิไป
อ่ะห้ามยกขึ้นไปลุงบังดู นี
อืมยกไหม่ยกไหมยกไหม
อันยกไหมยกไหมอืม
อืม
แบบนี้มันกระจายกระจายนี่เนาะ ใส่ทุก
โอ้ยใส่กระบอก เขาทันวาเลย
ใส่บ่ ก็ได้หนึ่งกิน น่ะเฮ็ดอีกแล้วบ่
ยังก่อนยังยัง
เฮ็ดมาเลยครับเลยหมดแดงสิครบ
แม่นบ่จักมีบ่จัก
ซับมัน
อืมจับมัน
ยัง
ตัวนี้มันแก่แล้วมันพร้อมก้นเบิดแล้วค่ะวะ ป๊อโถหามหัวหัวนี่ใหญ่อีหลี
ไง
จังมันสีอ่อนขึ้นอันนี้บอกแล้ว
มันแก่แล้วจังเนาะ หามนี่ยกกับตัวนี้ให้ป้าลุงเบิ่ง ยก อ่ะยกสองมือ นี่ใส่ถุงยางว่ะนี่ ย้ายเติบแล้วผมห้าโลแล้วฮะเลย
ถ้าเบิ่งเงามันก่อน
เนาะห้ามได้หลายบ่ได้มันหลายบ่ เออมาหามันมาหามันบ่
บาดมืออีกเด้
แหมปาร์ตี้เอาอีกเป็นแท้ๆเฮ้ยจ้าเคลื่อนแท้ๆไม่ใช่ไอ้เทินนะนี่
แตกเขิบตัวนี้
ไปเถิบอีกเลย
ใส่
แตกเขิบตัวนี้ปลาลุงเอ้ย
ใส่เสียงตาเฮา
นี่ นี่เขิบมาเลยนี่
อืม แต่คือ
นี่ก่อน
สิบหัวผมไปจัก จะเต้นมันจะเต้น
อ๋อโถแตกโหนหัวใหญ่ตัวนี้
อืมเบิ่งใกล้ๆดูเลยใกล้ๆดู
ใช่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  อื
อืม
ม อะไรดิ
ปลาลุงนี่
เอาขึ้นมา
นี่อ
ไงบ่ โอื
ม
อื้ ม
อืมใส่เอาหน่อยเอ้าถืออืม้
เบิ่ง อู โยกอีกแล้วเนยเอ้ย
อ่ะใส่ถุงยางสิ
ไล่ของมันเลย
อืม เจ็บบ่
อืม
พี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอยู่ได้เลย ให้เงามัน
มีบ่ ตอนนั้นบ่มีบ่เดียว มีสิ
โอ
อ๋อถูกปุ๋ยหรือจะว่ามีต่อไปอีกไปจ้ะ
้ บ่มีดอก พอโถปะลุง
ไงอลี
งามพร้อมอีกเอ้า
อืม โอ้ย โอ้ยโคกใจหัวปับโล คิดว่ายังหำทีนี้ น่าเก่ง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  อะไรห้ำมันบ่นี่ น่ะเห็นบ่เขียดจะหน้าห้องอ่ะ
แอบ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 
ถือว่าเนี่ย
ตะกี้มันก็ซ้อนเขียนตัวหน้าห้องแอบ
เนยจับมาตีปากน้องแน่น้องจะว่าเป็น
แอบว่าเด้
น่า <laughs> ถ้าว่าเป็นอยู่หักเคิน
เอาซ้อนดูซ้อนซ้อนเขียนหน้าดูแอบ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 
โลฟังข้างๆนี่
เราได้ได้หนีบ่มัน
นี่เหงานี่ ได้เหงานี่แล้วก็ได้นะ
ไงอยู่ได้นะ
นี่เป็นไง
เด่นนะพอดาว
เห็นได้เนย
อืม
พี่อยู่ใน เรียนกันอยู่หัวมันนะ
อืม นั่นเย่เย่ ได้จักโลแล้วนี่
อืม
นี่ฝ่าลุง
อืม คู่กันบ่
มันคู่พี่น้องนี่ปอโท
โอ้ขึ้นมา
อืม
คู่
ขึ้นมา
ปลูกกับปลูกดินทรายมันหลกขากปัญญังที่มัน
อืมกินทุกอย่าง ดูหน่อยไปลุงไปใกล้ๆดูลูก
อืม ได้
ได้เติบ นี่ล็อกสองโลไม่นานบ่ กิน
อ๋อ
ยังไม่หมดนะจ๊ะ
<laughs> มีแถมบ่ น้ำมาโดบ่สนินะ
ยังไม่หมดนะจ๊ะมันอยู่ลึก
อยู่เลย
แต่ไม่ใช่มันเป็นหักไม้มันก็เดียวของมัน พี่
ว่ามันหกน้
ยังมีอยู่ไหม
พี่
น้ำหมดแดงฮะ
ออกมาเด้อบนแดงเด้อ
อืม
ด้วย
ขึ้นมาอีกแล้ว ไปเด้อฮะหมดไปเด้อหมดแดงเด้อ ไปมาอีกแล้ว
ให้บ่
พูน
โอ้ยมันนะ
มัน
พูน
พูนเออ
มันคู่
อ๋อ งามบ่มีแมงบ่มีหยังงามนี่นะ
งามเลยเนาะ
มันงาม
ปลูกตั้งยำ อ่า
อืม ระวั
ได้หามัน
นี่ เหงา
โอ้ยทำเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนิดนึง
พวกเราก็ ตกใส่อันนั้นห้ามบักจับ
เดี๋ยวบังดูเขาจะมีติ่งมาดอกคำนี้
อือ บ่แม่น
จะดื้อเด้อจะดื้อเด้อฮะ
นี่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 มันนี่ นี่นี่นี่
มันเป็นลักษณะแบบนั้นเลย
นี่นี่นี่ ฟังทาง ทางยาว
อืมอืมอืมกับพอดาว
นี่บ่ลองมาก่อน
อ่า ถ้ามันมีได้พะจ้ะ
มันมีอยู่นี่
อ่า อ่าอ่าอ่าอีกคน
มีติ่งลงอยู่ไหม
นี่นี่นี่
มีซิมีหัวบ่
นี่นี่พะดาหัวมันน่ะ เออแตกนี่นะ
เยอะ
อย่าไปอุ้ยมันคันคายนะ
มีหักลงไป
แม่ว่าอย่าว่าอย่าดื้อร้ายห้ำอุ้ย
นี่ครับ หัวหน่อยมัน นี่ ตามติ่งเนี่ยเนาะก็มีหัวเบิดไอ้ ยังบ่ทันใหญ่
นี่นะให้ได้บางหัวนี่
อีพ่อบ่นี่
เบิ
หัวอีพ่อมันบ่นี่
ง
หึ
หืม
หัวอีพ่อมันบ่นี่
ไม่ยอมดู
เนย
ใหญ่บ่เลย
นี่ก่อน ถอดมาเบิ่ง
บ่ได้มันแห้งๆนะแห้ง
นี่แห้ง
มันใหญ่แห้งที่ดึงขึ้น ขุดอีกนะ
หอม
ดึง
เออ ขายังวะ
น้ำ
นะ นี่อาปาลีเนาะ
อืม
อ่ะ
วือ เจ้า
ยังบ่ขาดอยู่
ไอ้ยังบ่ขาด
ห้ามอย่าไปหาเอ้ย
นี่
ป้าถุยพออีแม่มัน
อืม บ่บ่เอาน้ำดอก
เออหน่อยใหญ่ดิเนาะ
อะไร บ่บ่เอาน้ำดอก
เบิดละหัวเดียว
บ่เอา
ถมลงไป
ทำอีก
อืมอีพอมันบ่นี่
อืม
แค่อีพอมัน
พออีแม่มัน
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าอีพ่ออีแม่มันน่ะนี่แหละอีนี่แหละ
โอ้ป้าโทษซะนักเติบ
อืม
เบิดบ่ ไปเมื่อปะฮะ เอาเมื่ออาหิวได้บ่ป้าถูกบักนักหนึ่งผูก ตัวใดมันเอ้าเอ้าเอ้า ให้เอื้อยบ่ให้เอื้อยบ่
เราบ่เหงาดีกว่า
นี่บ่ทาง
เหงาใหญ่แท้
น่ะสองสาวเลยเมื่อป้าน้องแล้วมันก็บ่อยากถือเด้อบาดนี้
อืมเยอะอีกนะ โอ้ยหมดได้ครบ
งั้นบ่ต้องไปลูก ว้าว
อ๋อ
มีอีกบ่
โอ้ยเต็ม
ห้ามยืนถ่ายอยู่หั่นแหละลูก
เต็มเงาหรอ
หนึ่ง ป้าไปเห็นอันเฮ็ดเขาอะไรเมื่อคืนนี่ ป้าดเพิ่นว่า ยืนถ่ายอยู่หันน่ะเด้อเบิ่งพอเอามันให้นี่ เบิ่งดูพอได้บักหลายนะ อืมเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา